โอ้โห วันนี้มาหาปลานะครับพาทีมงานช่างเชื่อมกิ๊กก๊อกเรามาหาปลาครับ จะได้ยังไงก็ต้องไปลุ้นกันครับผม ว่างๆครับวันนี้วันว่างๆน่าจะมีสัก สี่ห้าโลนะวันนี้นะ ดูจากน้ำแล้วก็เน่าปีเลยดำปีเลย ไปไปดูเขาตึกแหกัน วันนี้มา ทำอะไรครับช่างหลัง
งมหอยครับงมหอย
โอ้โหได้เต็มเลยได้
พอพอกับแก้มอยู่ครับ
Wow.
สุดยอดครับวันนี้ประมาณสี่ห้าหกลูกนะครับ วันนี้เราจะมาถามช่างหลอดด้วยนะครับเขาหว่านแหได้กี่ตัวครับวันนี้ครับ
ไม่ได้สักตัวเลยครับ
ไม่ได้เลยโอ้โหเป็นไงคนหว่าน ดูจากหน้าตาแล้วไม่คงไม่ใช่อะไร โอเค ไปย้ายที่ดีกว่าย้ายที่ดีกว่า นี่น่าจะโดนนะมันมีปลา ลูกคอกเล็กๆด้วยนะครับตอนนั้นแต่เราจะไม่หวานเอามาแล้วครับเดี๋ยวเขาหาว่าคนใจร้ายนะ แต่แพนกล้องหนีไปก่อนนะ บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับวันนี้อู้ ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่ได้ปลาวันนี้ก็คงไปต้องเที่ยวงานวัดนั่นแหละครับแต่เขามีงานวัดอยู่นั่นน่ะ ตัดเลยจ้ะแรงๆเลย เอาละครับช่างลังจะจัดการแล้วครับ คิดว่า ไม่น่ารอดครับ
จัดจัดจวดโดดไป ระวังไม้ด้วย ไม่เอาระวังไม้ด้วย
โอ้ถึงพอดีเลยสุดยอดครับช่างลังครับโอ้โหไม้แทงตุ่นหรือเปล่าน่ะลงไปขนาดนั้น เอาเว้ยเอาเว้ย งานนี้มีลุ้นเว้ย
เจอไหมเจอไหม เจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้วครับเจอมาแล้ว
เฮ้ยอะไรเอาช่างเลยมามาผมลง
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยู่ไอ้นี่อยากอะไรแล้วจับมันนี้อยู่ มันนี้อยู่ใหญ่แล้วตรงเนี้ยรอดรอดเนี่ยอะไร
ออกไปบ้าง เออปิดทิ้งไหนเลย
โอ้โหมาแล้วครับหนึ่งตัวครับปลานิลเรามาแล้วแต่ไอช่อนยังไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือเปล่า พอได้ป่นครับพอได้ป่น ดูนะครับปลาช่อนสามคนเลยครับทีมงานเรา หากันไม่เจอเลยนะครับ สถานการณ์กำลังตึงเครียดเลยครับช่วงนี้
ตัวใหญ่มาก
แหเต็มหนองครับแต่ปลาไม่เห็นครับ
Wow.
เอาแล้วครับทีมงานเราจะเอาขึ้นมาแล้วครับ คิดว่าน่าจะไซส์สองสามโลนะคิดว่านะครับ ต้องลุ้นกันนะครับเอานะเอานะ ช่างอัดช่างหลอกกำลังจะเอาขึ้นมาแล้ว ช่างช่างไอ้หลังมุดไปอุ้มมาขึ้นมาเลยครับ จับธรรมดาไม่ได้ต้องมุดอุ้มแห มาลุ้นกันมาลุ้นกัน เอามาแล้วครับช่างอัดดึงขึ้นมาแล้วครับหอบอุ้มโอ้โหอุ้มแหขึ้นมาหน่อยสิเป็นยังไงเนาะ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอา ยังไงเป็นยังไง ไม่มีเหี้ยเลยครับ
เดี๋ยวบอกว่าหลุดแล้วอ่ะ
ก็ฝากติดตามช่องช่างแดงด้วยนะครับทีมงานอาจจะกิ๊กก๊อกนิดนึงนะครับก็อย่างว่ามือกล้องกิ๊กก๊อกด้วย
ครับอะไรเงี้ย
บายบาย